ชาวราศีธนู 1 กรกฎาคมถึง 16 กรกฎาคมโชคชะตาเป็นยังไงเรามาคุยกันครับสวัสดีครับอาจารย์เสงได้เข้ามาคุยให้กับชาวราศีธนูว่าดวงชะตาจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับเรามาฟังกันเลยเนื่องจาก ชาวราศีธนูเจ้าเรือนเป็นดาวพฤหัส แล้วปัจจุบันดาวพฤหัสก็ได้ตำแหน่งราชาโชค ฉะนั้นลูกน้องบริวาร หรือสิ่งที่คุณทำไปในอดีตนั้นกลับมาเนี่ยกับผู้ใหญ่ จะส่งคุณให้คุณ ลูกน้องที่มีความรู้ลูกน้องมีความสามารถลูกน้องมีไหวพริบปฏิภาณ จะส่งคุณให้คุณ นะครับในด้านที่ดีนะครับเนื่องจากว่าดาวอยู่ในตำแหน่งที่ ถ้าชาวราศีธนูมีก๊กเหล่า ร่วมกับดาวพฤหัส นะครับอันดับแรกร่วมกับดาวราหูเพราะดาวราหูตอนนี้เกาะติดเลยกับดาวพฤหัสฉะนั้นเนี่ยอย่างที่อาจารย์บอกว่าลูกน้องบริวารหรือสิ่งที่คุณทำโดยใช้ความรู้ใช้ประสบการณ์ใช้ไหวพริบจะทำให้คุณได้ดี สำหรับชาวราศีธนูแต่ในทางเสีย ลูกน้องบริวารหรือสิ่งที่คุณทำไปอาจจะส่งผลถึงคุณในกรณีการขึ้นลงขึ้นศาลได้เหมือนกัน นะครับเนื่องจากว่ามีดีมีเสียขึ้นอยู่กับพื้นชะตาของดวงของคุณด้วย นะครับสำหรับชาวราศีธนูเหตุที่จะเกิดในส่วนของชาวราศีธนูที่จะเกิดกับตัวคุณเองชัดเจนเลยก็คือวันที่2และ4กรกฎาคม นะครับอันนี้ชาวราศีธนูนะครับ ส่วนในเรื่องการเงินของชาวราศีธนูอาจารย์บอกเลยนะครับเนื่องจากว่าเจ้าเรือน เป็นดาวเสาร์ในเรื่องการเงินแล้วประกอบกับเจ้าเรือนที่จรอยู่นั้นไปตกอยู่ที่ช่อง เพื่อนพี่น้องคนรอบข้างคุณจะมีทั้งความเหนื่อยมีทั้งความทุกข์มีทั้งความอึดอัดกับเพื่อนพี่น้องคนรอบข้างหรือญาติในเรื่องเงิน แต่เนื่องจากว่าดาวเสาร์เนี่ยมันเดินพักเดินมนเดินผิดองศาเดินถอยหลังฉะนั้นความเหนื่อยอันนี้ก็จะเบาลง ขึ้นอยู่กับดวงชะตาณตำแหน่งตรงนั้นด้วยนะครับในเรื่องเกี่ยวกับเรื่องการเงินของคุณแต่ในเรื่องที่อาจารย์บอกไปมันไม่ใช่ว่าจะเสียตลอดทั้งวันที่1ถึงวันที่16ในเรื่องการเงินของคุณเนี่ยวันที่4ถึง6กรกฎาคมก็จะมีเหตุ คุณอาจจะได้มีการเจรจาในเรื่องลับๆมีการเจรจาในเรื่องงานที่เป็นงานแก้ไขทำให้ได้เงินได้เหมือนกัน นะครับไม่ใช่ว่าไม่ได้เพราะว่าในส่วนของเงินเนี่ยถ้าคุณจะได้มาจากงาน นะครับได้มาจากงานเพราะว่าดาวในเรื่องของการเงินของคุณนะครับมันมีดาวอิทธิพลส่งผล ตีองศาถึงในถ้าคุณจะได้เงินจะได้จากงานแก้ไขงานลับๆของชาวราศีธนูนะครับโดยเฉพาะวันที่4ถึง6กรกฎาคมนะครับอาจจะต้องใช้เงินมากเพื่อแก้ไขเพื่อซ่อมแซมงานนะครับหรืออาจจะได้เงินจากงานลับๆหรืองานที่คุณไปดีลบานตั้งแต่นานแล้วส่งผลก็ได้เหมือนกัน นะครับสำหรับชาวราศีธนูในเรื่องเงินนะครับ ส่วนในเรื่องการงานอาจารย์บอกนะครับในเรื่องการงานของคุณเนี่ยการงานคุณจะต้องใช้สติในการเจรจา ต้องไม่หงุดหงิดต้องไม่ฉุนเฉียว นะครับในการเจรจาจะทำให้คุณได้งานแต่จะเป็นงานในลักษณะเป็นงานแดนไกลหรืองานซ่อมหรืองานแก้ไขหรือเป็นงานเก่า นะครับจะทำให้คุณได้ในเรื่องงานแต่เนื่องจากอิทธิพลของดาวเจ้าเรือนของคุณนะครับในเรื่องงานเนี่ยมันเดินตำแหน่งเร็วองศาฉะนั้นคุณจะคิดเร็วพูดเร็วเลยต้องระมัดระวังตรงนี้ด้วยนะครับอาจจะพูดไปแล้วตายแล้วเราทำไม่ได้ อันนี้ยกตัวอย่างนะครับ ทำให้คุณเสียได้ฉะนั้นขอให้มีสติในเรื่องคำพูดจะรับปากอะไรนะครับก่อนพูดคำพูด คุณเป็นนายคำพูดแต่พอพูดไปแล้วนะครับคำพูดจะเป็นนายคุณตรงนี้ต้องระวังในเรื่องคำพูดที่เกี่ยวกับงานนะครับเพราะดาวมันเดินเร็วนะครับ เหตุที่จะเกิดเกี่ยวกับงานนะครับที่คุณจะต้องระมัดระวังคือ ช่วงแรกคือวันที่8ถึง10กรกฎาคมนะครับ8ถึง10กรกฎาคม จะต้องระมัดระวังเรื่องงานนะครับ ส่วนในเรื่องเกี่ยวกับความรัก อาจารย์บอกเลยนะครับความรักตอนนี้มันจะต้องมีการ ตกปากรับคำนะครับทำหน้าที่ตัวเองนะครับให้ดีเนื่องจากว่าความรักของคุณมันอยู่ที่ปากอยู่ที่การเจรจาอยู่ที่เรื่องเกี่ยวกับคำพูดเหมือนกันนะครับแล้วคำพูดมันอยู่ที่คำพูดที่ตกตำแหน่งเดินเร็วองศาฉะนั้นเนี่ยมันมีเกี่ยวเนื่องในเรื่องเกี่ยวกับความรับผิดชอบในเรื่องเกี่ยวกับการเจรจาก็คือช่วงนี้ชาวราศีธนู ต้องระมัดระวังคำพูด นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานหรือเรื่องคู่ครองคนรักคนใกล้ชิดขอให้พูดกันดีๆนะครับแล้วคุณจะผ่านไปได้โดยเฉพาะวันที่ 15 ถึง 17 กรกฎาคม จะมีเหตุที่จะต้องระมัดระวังคำพูดเรื่องกับคู่ครองคนใกล้ชิดนะครับอาจจะพูดดีก็ได้นะครับหรืออาจจะพูดเสียก็ได้ขึ้นอยู่กับพื้นฐานของแต่ละดวงดาวนะครับ ส่วนในเรื่องของโชคลาภความสำเร็จอาจารย์บอกเลยนะครับว่าโชคลาภความสำเร็จของคุณนะครับ จะมาแบบไม่ได้ตั้งใจ นะครับจะมาแบบเอ้าไม่ได้คาดหวังเลยมาแบบปุบปับกระทันหันมาจากแผนงานที่เคยคิด อาจจะไม่จริงจังแต่กลับกลายส่งผลดีทำให้คุณมีโชคมีลาภมีความสำเร็จ ในเรื่องเกี่ยวกับโชคลาภความสำเร็จนะครับเนื่องจากว่าช่วงนี้อาจจะมีได้ข่าวมานะครับในเรื่องแผนงานที่คุณทำให้มันเริ่มมีความสำเร็จอย่างนี้เป็นต้นนะครับที่จะเกิดนะครับในเรื่องโชคลาภความสำเร็จจะส่งผลถึงคุณก็คือ วันที่2ถึงวันที่4และวันที่10ถึงวันที่12จะมี2ช่วงนะครับสำหรับชาวราศีธนูในเรื่องโชคลาภความสำเร็จนะครับ ส่วนสีเสริมบารมีของชาวราศีธนู จะเป็นลักษณะเป็นสีแดง นะครับตรงนี้จะเสริมในส่วนตัวของชาวราศีธนูได้ในช่วงวันที่1ถึงวันที่16กรกฎาคมนะครับ อัญมณีนะครับจะอยู่ที่เป็นลักษณะเป็นพลอยสีแดง นะครับ ทำได้ส่วนการทำบุญอาจารย์ต้องบอกเลยว่า ให้ไปทำบุญในเรื่องเกี่ยวกับบริจาคหลอดไฟหรือเทียนพรรษานะครับเกี่ยวกับโคมไฟต่างๆได้หมดนะครับให้ทำได้เลยในส่วนของชาวราศีธนูนะครับ ทั้งหมดทั้งมวลที่อาจารย์ทำมานะครับ เอาเป็นแนวทางสำหรับชาวราศีธนูถ้าชอบ กดถูกใจกดติดตามอาจารย์นะครับอาจารย์จะทำคลิปดีๆมาให้สำหรับชาวราศีธนูขอให้โชคดีในวันที่1กรกฎาคมถึงวันที่16กรกฎาคมนะครับสวัสดีครับ